ปัจจุบันนะคะการทำธุรกรรมต่างๆบนโลกออนไลน์นะคะก็มักจะถูกแอบแฝงนะคะไปด้วยกลโกงต่างๆมากมายเลยค่ะซึ่งถ้าเกิดพวกเราขาดความระมัดระวังนะคะแน่นอนค่ะก็น่าจะต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเลยนะคะและสำหรับกลโกงค่ะที่พวกเราน่าจะพบเห็นกันบ่อยๆนะคะนั่นก็คือการหลอกขายสินค้านั่นเองค่ะโดยที่มิจฉาชีพนะคะก็จะทำการสร้างบัญชีนะคะขึ้นมาตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะเช่น Facebook หรือว่า Instagram นั่นเองค่ะก็จะทำการโพสต์รูปสินค้านะคะแล้วก็ทำโปรโมชั่นนะคะลดราคานะคะให้ถูกลงนะคะกว่าร้านค้าอื่นๆเพื่อสร้างแรงจูงใจค่ะทีนี้นะคะพอเหยื่อเห็นเนี่ยก็จะเข้ามานะคะทำการโอนเงินเพื่อซื้อสินค้าสุดท้ายนะคะก็ไม่ได้รับสินค้าค่ะแถมยังต้องสูญเสียเงินตรงนั้นไปด้วยค่ะดังนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสังเกตและวิธีการป้องกันกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสังเกตยอดไลค์แฟนเพจค่ะแล้วก็รีวิวจากการได้รับสินค้าจากผู้ซื้อค่ะเพราะถ้าเกิดว่ายอดไลค์น้อยนะคะหรือว่าไม่มีการรีวิวจากลูกค้าเนี่ยก็แสดงได้ว่าอาจจะไม่น่าเชื่อถือค่ะ และสองค่ะสังเกตราคาจากเพจร้านอื่นๆนะคะว่าราคาใกล้เคียงกันหรือไม่ถ้าหากราคาถูกกว่าร้านอื่นมากจนเกินไปอันนี้ก็ไม่น่าไว้ใจค่ะและสามค่ะเช็คชื่อและเลขที่บัญชีผู้ขายจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม หรือกลุ่มซื้อขายสาธารณะบน Facebook ว่าเคยมีผู้โดนโกงหรือไม่ค่ะและสุดท้าย สี่ ค่ะซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ที่น่าเชื่อถือเพื่อหลีกเลี่ยงการโอนเงินให้กับผู้ขายโดยตรง สี่ วิธีสังเกตง่ายๆก่อนชอปปิ้งออนไลน์อย่าลืมนำไปใช้งานเพื่อความปลอดภัยกันนะคะ